เอาใหม่กระบอง
ไฟเปิดมากระบองไฟเปิดมา
อ่ากระบองไฟด้วยกระบองไฟด้วย มีใครแอบฟาดหัวกันไหมมีไหม โอเคขอบพระคุณครับ นะ ขอบคุณน้องๆด้วยอ่าลุกกันลุกค่อยๆลุก ที่ไม่ช่วยทำไมนะชีวิตตัวเองก็จะล้มอยู่แล้ว นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับ รักปานแก้วตาดวงใจและสาวสุภาพกันด้วยนะจ๊ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีงามครับ
อ๋อไม่มีนะครับไม่มีโอเคไม่ โอเคโอเคอ่าถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ได้บอกคุณแม่ให้เขาไปรอด้านนอกได้เลยนะครับเดี๋ยวใครถ่ายรูปเสร็จแล้วรอด้านนอกได้เลยนะครับ สำหรับแม่ๆนะครับที่มีพวงมาลัย พวงมาลัยใหญ่นะครับแล้วก็ดอกไม้อันใหญ่สามารถไปหยิบแล้วก็มานั่งรอในสตูได้เลยนะครับ สำหรับแม่ๆท่านใดนะฮะที่มีพวงมาลัยนะครับ ใหญ่นะครับแล้วก็ดอกไม้ใหญ่ๆนะฮะ ที่ติดแบงค์สีเทา อะไรนี่ใช่ปะไม่เดือนใช่ปะ <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปรับ น้องนะครับไปสามารถรับรูปนะครับไปดึงรูปได้ที่เพจของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
มอบอะไรกลุ่มวันนี้นะว่าแต่คนมันเยอะมอบเดียวมอบแต่เดียวมอบแต่ส่วนตัว
ถูกเยอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนวันนี้มาคน
ทีมสีส้มนะเนี่ย
โจ้มันดีมอบแล้วยังเหรอกลมให้ทีหลังทีหลัง ให้ให้เดียวไปก่อนเอาเงินให้ก็ยากเนาะ อ่าอันนี้มาอะไร
แม่กล้องนี่เนอะ
แม่มาอะไรครบเป็นทีเดียว
มองกล้องมองกล้อง
ประกาศอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับแม่ๆนะครับที่ได้รูปนะครับไปรับรูปได้ที่เพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ไปดึงรูปได้ที่เพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านมากนะครับที่เอ็นดูน้องไรอันของเรานะครับ แม่ๆท่านไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกยกมือหน่อยฮะพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาอีกไหมฮะโอ้โหยังมาอีกเยอะเลยโอ้โหรับรองมีสนุกมันแน่นอนนะฮะ
ไม่ขยับก็เดินอยู่เนี่ย ไม่เดินอยู่ มีคนเดินแล้วเขาถ่ายเขาเดินไม่ถ่ายรูปอย่างงงมากเลยถ่ายรูปถ่ายรูป
ไอ้นี่เดินขวาง
โอเค
ครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ของใคร
ยอด
ค่ะเข้านี่แล้วค่ะ
ครับมานะครับหนึ่งสองสาม ครับผมเรียบร้อยครับ
นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
น้องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแม่เขาถ่ายงานอยู่ค่ะ นะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะเจอกันนะครับจริงไหมครับคุณแม่
เอ้ยตรงนี้ก็ได้
อ้าวเงียบกิ๊บเลยนะ
ตากล้อง
เขาถ่ายรูปอยู่ค่ะ
น้อง
เขาถ่ายกล้องหลักอยู่ค่ะ
เหนื่อย เออน้ำมุ้ยน้ำมุ้ย
เหนื่อยนะ
เดี๋ยวเราวิดีโอกัน
แม่อยู่บนกองเงินกองทองของแท้น่ะ นอนบนกองเงินกองทอง
อย่าเหมือนแม่นอนหิน แม่แม่อย่าติเขาเขาทำงานอยู่
โอเค อ่าเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะจ๊ะขอบคุณแม่ๆทุกท่านมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านมากนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ รับลูกได้นะครับที่เพจของ
มาลัยอลัง
ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับเพจของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับรับลูกได้ที่เพจของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับแต่ไม่ใช่ไปรับวันนี้เลยนะครับเพราะพี่คิงยังไม่ได้โหลดลงไปนะครับในวันนี้
ลุกไม่ได้ค่ะทีนี้
อ๋อโหลดทุกวัน
อันนี้มาลัยเข้าปักเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วอันเหนื่อย
อันทำไร
ยังรออ่ะยังรออ่ะรองเท้ากันชุดเท่ากันเลยวันนี้ หอมหน่อย หอมหน่อยอยากฟังเสียงแม่แต๋วหัวเราะไหม เอาแม่แต๋วหัวเราะหน่อยแม่แต๋ว อ่า แม่เขามีเอกลักษณ์ในการขำ อันนี้เจ้าชาย อันนี้เจ้าชายปกปัก แม่แม่ไม่ยอมไป
เชิญน้อง น้องเอ่อที่เป็น
ไม่รออะไรแล้วเดี๋ยวไป
เขาถ่ายริมงาน
พี่ชายน้องชายเพื่อนเป็นทุกอย่างให้กับคนนี้นะครับน้องฟอ
อ่าพร้อมมาด้วย พร้อมมาด้วยค่ะ พร้อมนะไม่ใช่โฟม ฟอร์มฟอร์ม ฟอร์มชมพิพัฒน์นะคะ ทำไมไม่เอาฟอร์ม แม่เรากลับหมดแล้วค่ะ นี่เหลือแต่เก้าอี้แล้วค่ะ พวกแม่แม่ที่ยังไม่กลับก็ จบไม่บริบูรณ์รอเรา แต่รถไม่ออก ขึ้นแถวได้ไหม
เอ่อมี
เรียกเลยน่ารักอ่ะ อาจารย์จบ